มีคนเขาถามมาคอมเมนต์ทางบ้าน TongK เนี่ยได้มาจากไหนครับ
ตองมันเป็นชื่อเล่นตัวเคคือตัวย่อของนามสกุลครับ
อ๋อ
อ๋อเมื่อกี้ผมเดินมาคุยกับเฟรม เฟรมบอกว่าสงสัยชอบพวกนักรบแบบพม่าหรือเปล่า ตองเจ ตองเจ ผมว่าเฮ้ย เฟรมเขาไม่คิดลึกขนาดนั้นหรอก
ไอ้มุกพี่เองนะ
มุกพี่เองนะ อ๋อแล้วพวกผมอะ
แล้วเอามาโยนให้ผมเลยนะผมมุกอย่างนี้ผมไม่เล่นหรอกผมเล่นมุกแบบเฮ้ยเข้าไปบ่อนปุ๊บชนะเลย
อ๋อ อ้าว
TongK กายวิ่งเลยคำแรกนะครับ
ครับ
ปลาปลาปลา
ม้า
หนึ่งสองสามปลา
ปลา
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
อ้าวถูกต้องครับผม
หอน
ฮอน
ก่อนไม่ใช่
หอนหอน
ออน
หอนหอน
ฮะ
หออนหอน
ว่าคุณใบ้ไม่ดี คุณมาหาผมดิหอน หอน
ออส
ไม่ได้ไปไม่ดีหรอก
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเกรียนเกมเมอร์
สวัสดีครับผม เล่นเกม
รายการเกมๆของคนเกมเกมนะครับวันนี้อยู่กับผมวินฮะ
ครับผม
และคู่หูผม
เฟรมกลับมาแล้ว
เขากลับมาแล้ว
สมมือดิ
เขากลับมาในเทปที่เซอร์ไพรส์ด้วย
เทปนี้ผมบอกเลยว่า คล้ายๆไอซ์สเก็ตฮะเรามาทำรายการพี่วินที่นี่
โอ้โห วันนี้ฮะเราอยู่ที่โรลเลอร์โดมนะครับ ที่ The Emporium ฮะ เราจะพาแขกรับเชิญเรามาเล่นโรลเลอร์สเก็ต
ครับผม
โรลเลอร์สเก็ตเนี่ยก็จะแตกต่างจากไอซ์สเก็ตเนื่องจากว่าโรลเลอร์สเก็ตเราจะเล่นบนพื้นธรรมดา
เป็นยังไง อ๋อ
แต่ว่าไอซ์สเก็ตเราจะเล่นบนพื้นอะไร
น้ำแข็ง
คุณว่าความลื่นของน้ำแข็งกับความลื่นของพื้นธรรมดาเนี่ยมันลื่นเหมือนกัน
ความลื่นผมว่าความลื่นน้ำแข็งน่ะลื่นกว่ารวมไปถึงถ้า ล้มลงไปเนี่ยหัวแตกแน่นอนน้ำแข็ง
แล้วถ้าเป็นพื้นธรรมดา
แตกน้อยหน่อย
แตกน้อยหน่อย
แตกน้อยเลือดอาจจะซิบๆแล้ววันนี้ครับเฟรมของเราคิดเห็นยังไง
นะ ครับ
ถึงไปขอพี่ยามว่าเฮ้ยเทปนี้ผมต้องมาเล่นพี่
ไม่ได้คิดเห็นยังไงหรอก แต่ว่าผมมา ผมยังไม่รู้เลยทำอะไรผมก็ต้องมาโชว์แก้มือเพราะว่าในรอบไอซ์สเก็ตเนี่ยผมทำไม่ได้
วันนี้พูดกับคนดูไปเลยว่าเราจะทำยังไง
ไม่ได้เหมือนเดิม
ไม่ได้เหมือนเดิม
ไม่ใช่ไว้แก้ตัวให้ได้และวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆครับผม
ครับ
ร้อนแรงในโลกเกม PUBG มากๆฮะ
โอ้โหบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นมือยิงนะครับ
มือยิง
มือยิงในทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็อันดับหนึ่ง
ใช่
คะแนนของเขาคนเดียวเทียบกับทีม1 ใน 4ได้เลย
ถูกต้องนะครับผม
โอ้โหเขาคือใคร
เขาคือ TongK ฮะฉายาตอนนี้คือนักฆ่า killer bot
โอ้โห
นะครับผม
แค่ฉายาก็ขนลุกแล้วเอาเป็นว่าวันนี้เขาคงจะไม่ฆ่าเราสองคนในกิจกรรมนะไปฮะ
มาชงเลย ไม่ยอมไปนี่ว่าให้ชงนะท่านผู้ชมครับไปครับผม
เฟรม คุณรู้หรือเปล่าว่าเดือนนี้เนี่ยหันมาคุยกันก่อนสิ
ว่าไงกำลังจะไปเล่นไง
เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนเกิดหรือว่าเป็นวันคล้ายแบบ Happy Anniversary ของสปอนเซอร์หลักของเรา
อ๋อ
RB88
เฮ้ยจริงเหรอครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม RP88 ด้วยเราจะพาท่านไปดูกันว่าวันนี้มันแค่ไหนไปฮะ
ครับ อย่าเพิ่งไป มันยังเนื้อหาไม่จบ
ไปฮะ
Happy Anniversary 9 ปีแล้ว
9 ปีแล้วเหรอครับโอ้
ถูกต้อง นั่นหมายความว่าของรางวัลของเราที่เราแจกหูฟังอ่ะเขาจะมาย้ายวันแจกวันที่
ทำไงบ้าง
1 กันยายนนี้
1 กันยายนนี้
ใครที่ติดตามนะฮะรายการเรามาตลอดแล้วอยากจะได้ของรางวัลเป็น
ครับผม
gaming gear ของเรานะครับวันที่ 1 กันยายนนี้ฮะตรงกับวันหวยออกนะครับแล้วก็ตรงกับวันที่ แจ็คพอตของเราเนี่ยจะแจกในวันนั้นด้วย
ครับผม ผมบอกเลยว่าเฉียบเลยนะหูฟังอันเนี้ยเขาบอกมูลค่ารวมกว่าหลักหมื่นผมอยากได้ว่ะ
คุณ เชียบ อยากได้เหรอ
ใช่ฮะ
คุณก็แคปส่งไปเองดิ
แต่ผมแคปด้วย
เฮ้ยโอ้โหคุณทุเรศแล้ว
<laughs> ไม่ได้นะให้ผู้ร่วมสนุกทางบ้านเท่านั้นนะครับผม
เอาอย่างนี้ เนื่องในว่าวันนี้คุณเพิ่งมาเป็นครั้งแรกหลังจากการที่เขา Happy Anniversary กันไปแล้วให้คุณอวยพร RB88 หน่อย
อวยพรใช่ไหม ขอให้ RB88 อยู่กับเราเนี่ยไปนานๆนะครับผมแล้วก็จ้างผมด้วย
ครับ
แล้วก็จ้างผมด้วย
ไปครับผม RB88 พาเราไปสนุกแน่นอนวันนี้ไป go
ไปฮะ
เดี๋ยวนี้ก็โยนมา
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญเราด้วยนะครับกับคุณ TongK
โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
TongK ฮะ
ครับ
ผู้เล่น pro player จากเกม Player No Battleground ครับผม
นะ
แนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการหน่อยฮะชื่อจริงนามสกุลอายุเท่าไหร่ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อตองครับสหัสวัฒน์แก้วคุณวงศ์ครับ อายุ 20 ปีครับผม
รู้ไหมครับคุณ TongK หรือว่าน้องตองแล้วกันผมเรียกน้องตองแล้ววันนี้
ครับ
เราจะพาคุณมาทำอะไรวินบอกน้องเข้าไป
วันนี้เราจะพามาเล่นโรลเลอร์เบลดหรือว่าโรลเลอร์สเก็ตนะครับ
รถเบรกอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่แหละเขาเรียกโรลเลอร์เบลดสมัยก่อนใช่โอ้โหคุณ
นี่เหรอ มังกรเต่านะเต่าขนองอย่างเงี้ยเหรอ
บุกเลยเจ้าหงแดง
อันเบเบดอันนั้นเอ้ย
ไม่
ไม่ดู
เอาไม่ดู
เคยได้ติดตามมาก่อนไหมครับเคยดูเทปไอซ์สเก็ตไหมวันนี้คุณเล่นสบายๆเลยทำใจให้สงบเล่นแบบชิลๆมันมีตัวที่แบบแม้กระทั่งเดินยังยากนี่เหมือนนกกระเรียนเลยนี่
ดูดู
แล้วปกติเวลาว่างชอบเล่นกีฬาอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่
มัน มันเล่นไม่ค่อยได้แล้วพี่เดี๋ยวนี้
กีฬานะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะอะไรฮะรู้บอกได้ไหม
เพราะอะไรครับ
ว่าไปเกิดอุบัติเหตุมาพี่ตั้งแต่
อ๋ออุบัติเหตุ
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรบอกได้ไหม
ไอ้รถชนครับพี่
รถชนอ๋อ
กระดูกสะโพกร้าว
แล้วอย่างโรลเลอร์เบลดนี่ได้ไหมครับ
ได้ครับพี่
สบายนะ
ใช่ครับ
อย่าล้มพอ
อย่าล้มนะคือล้มหนักนะ
ล้มกูวิ่งกลับบ้านแล้ว
ลงกูวิ่งกลับบ้านแล้ว
มีคนเขาถามมาคอมเมนต์ทางบ้าน TongK เนี่ยได้มาจากไหนครับ
ตองมันเป็นชื่อเล่นตัวเคคือตัวย่อของนามสกุลครับ
อ๋อ
อ๋อเมื่อกี้ผมเดินมาคุยกับเฟรมเฟรมบอกว่าสงสัยชอบพวกนักรบแบบพม่าหรือเปล่าตองเจ
ลงเจ
ผมบอกเฮ้ยเฟรมเขาไม่คิดลึกขนาดนั้นหรอก
ไอ้มุกพี่เองนะ
มูพี่เองนะ
อ๋อแล้วพวกผมอะ
แล้วเอามาโยนให้ผมเลยนะผมมุกอย่างนี้ผมไม่เล่นหรอกผมเล่นมุกแบบเฮ้ยเข้าไปบ่อนปุ๊บชนะเลย
อ๋อ อ้าว
TongK กายวิ่งเลย มาแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันเรามี เกมอะไรพฤติกรรมเดิมฮะเป็นยังไงบ้างวันนี้
ถูกฮะยังไงฮะ เกมอะไรพฤติกรรมของเรานะครับจะให้แขกรับเชิญนะฮะใส่หูฟังฟังเพลงโดยที่เราแบบไม่ได้ยินเสียงของคนใบ้แล้วก็ให้คุณเฟรมเนี่ยเป็นคนใบ้
อ๋อ มีคนใบ้ด้วยวันนี้
คุณใบ้คุณใบ้
คำแรกนะครับ
ครับ
ปลาปลาปลา
หมา
หนึ่งสองสามปลา
ปลา
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
ถูกต้องครับผม
หยุดหยุดหยุด
ตุน
ไม่ใช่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 
หยุด
หยุด
ถูกต้องครับผม
หยุดครับผม
หอน
ฮอน
ก่อนไม่ใช่
หอนหอน
อ่อน
หอนหอน
ฮะ
หออนอหอน
ว่าคุณใบ้ไม่ดีคุณมาหาผมดิหอนหอน
ออส
ไม่ได้ไปไม่ดีหรอก
ไปฮะ
หมี
หมี
ถูกต้องหูนิ่งเก่งมากครับผม รูหู
หมู
หมูไม่ใช่
รูหู
รูหู
อ้าว
เฮ้ยเก่งเว้ย
จริงป่ะ
คำสุดท้ายคำสุดท้ายกล้วยตาก
ฮะ
กล้วยตาก
กล้วยตาก
เฮ้ย
เฮ้
โอ้ ถูกต้องครับผม
ย จริงนะครับคำไหนยากสุดนอกจากคำที่คุณไม่ได้
คำไหนครับ
อะไรหอนเนี่ย
หอน
ฮอน
หอนหอน
อ่อน
เฟรมอยากลอง
ผมได้อยู่แล้วมีไหมมีแบบอันอื่นไหมโธ่ผมสบาย
เดี๋ยวให้ตองคิดแล้วถามคุณ คุณตองไปเลย
เริ่ม
ไก่
ไก่
เอ้ย
เป็นไงทำมา
ดู
รถ
รถกูไม่ได้ยินหรอกพูดมาเต็มๆเลยกูไม่ได้ยินหรอก
รถเบนซ์
ลมเย็น
รถเบนซ์
ฮะรถเมล์ชาเย็นเหรอ รถเข็น
รถเบนซ์
รถเบนซ์ ไงล่ะ มียากกว่านี้ไหม
ดูชาเย็นรถเข็น
พอ
ย่องจริงดูเด็กตัวเล็กนี่ยังเล่นเก่งกว่าเฟรมอีกเฟรมนี่ไม่น่ามาเทปนี้บอกเลยไปขอพี่ยามบอกว่าเฮ้ยพี่เทปนี้ผมขอมาเป็นไงล่ะ เฮ้ยโอ้โห
เดินเหมือนไอสเก็ตอย่างเงี้ยจำได้
ได้แน่
เป็นไง
แน่
โคตรมา ใครไม่มากูมาว่ะ เนี่ย
นี่เฮ้ยได้แล้ว
ได้ปะ
ก่อนที่เราจะทำการเล่นกิจกรรมทุกครั้งนะครับเราจะต้องมีผู้ที่มากประสบการณ์หรือว่าครูผู้ฝึกสอนเนี่ย
ครับผม
มาสอนพวกเราก่อนว่าการเล่นโรลเลอร์สเก็ตนะครับเขาเล่นกันยังไงฮะแล้วทุกครั้งครับเราจะต้องใส่นี่เครื่อง safety แบบนี้ครับก็จะมีด้วยหมวกกันน็อกนะครับกันล้มกันมือกระแทกกันเข่านะครับแล้วก็มีกันศอกก็แล้วแต่ว่าใครคิดว่าจะล้มแล้วจะเอียงไปท่าไหนก็ควรจะใส่
กันศอก
safe ท่านั้นนะฮะตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับครูต้อด้วยครับ
สวัสดีครับ
ต้อสวัสดีครับครูต้อมาเลยครับตรงนี้เลยครับ
มาครับผมตรงกลางเลยฮะ
ครับเดี๋ยวผมจะสอนพื้นฐานก่อน
ครับ
จะมีพื้นฐานง่ายๆ10 นาที
ครับ
ก่อนเริ่มเล่นก็คือเหมือนเรา ตั้งขาเป็นรูปตัว V
ถ้าอาจจะล้มหรือว่าทรงตัวไม่อยู่
ให้เอามือจับ
การจะล้มไม่เอามือจับหัวเข่า
ใช่ครับเราอย่าเพิ่งทิ้งตัวพยายามจับเข่าก่อนเวลาเล่นอะไร
นี่เขาเคยไปฝึกมาเขาให้ทำท่านี้
นี่ทำไมอ่ะดูดิ
นี่
เนี่ย
สบาย
ไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
เฮ้ยจุ๊บ โอ้ยโอ้ย เอาเลยครับผมเข้าสู่ช่วงเกมการแข่งขันแล้วครับผม หลังจากที่เราเนี่ยไปเรียนพื้นฐานกันมาในการเดินรอบเนี่ยก็มีหกล้มบ้างมีล้มกันบ้างนะ
ครับ ครับ
ค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่ด้วยเพราะว่าน้องตองก็ไม่เคยเล่นผมก็ไม่เคยเล่นเราจะมาดูว่าห่วงเราเนี่ยจะสาธิตยังไงในการเล่นฐานแต่ละฐานครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหม
ฮะไปฮะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครจะทำเวลาได้ไวที่สุดไม่ต้องทำเวลาหรอก
คนแรก เฟรมครับ
เอาให้มันถึงก่อน อีกแล้วมือเจ็บอีกแล้ว
ไม่ได้บังคับเลี้ยวไม่ได้ครับมันต้องตรงๆ
เกมนี้ครับไม่ได้ตัดสินที่ตรงนี้ครับเนื่องจากว่าผมเองอะเล่นไปอยู่แล้ว
เซียนสุดเซียนสุด
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมาอย่างนี้มันจะไม่ท้าทายกัน
ครับผม
เดี๋ยวจบการแข่งขันด้วยการทอยเส้นครับ
คอยเส้นครับ
ทอยให้ใกล้จุดเขียวๆหรือกลวยมากที่สุดไป
กวย ไปครับเอาไปดูกันการเดินไม่ใช่ทางครับผม
ทอยเส้นไป มาถึงช่วงเวลาที่เราตัดสินแพ้ชนะกันแล้วเรามีการโยนกลวยเล็กแบบนี้นะครับผู้ชนะมีหนึ่งเดียว
นับนะ เย้ บอกแล้วว่าผมไม่มีแพ้ครับผมเกมนี้ท่านผู้ชมบทลงโทษนะผม
ซ้อม ไม่แขกรับเชิญบอกซ้อม
อะไรไม่มีซ้อม
ซ้อม ซ้อมเปล่า
ไม่มี
ซ้อมพี่ปะเก็บไป
ซ้อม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 มาซ้อมไม่มีซ้อม
ไม่มีซ้อม ไอ้เหี้ยจริง
เรียวจริงยังรอบเรียวจริงยัง เอายัง
เอา
ได้อยู่ดี
ให้วัดอีกสัก 2-3 รอบยังได้ผู้แพ้ก็คือต้องยอมรับนะครับผม
มันมีลมมันมีลมเนี่ยของคุณมันกลวย
ฟังนะฮะไม่ต้องฟังใครมากฟังผมตอนนี้นะครับผมเราจบกันกิจกรรมเพียงแค่นี้ฮะเดี๋ยวเราไปช่วงนั่งอะไรนะ
ทอกทอกทอก
นั่งช่วงนั่งเลยนะ
ทอกทอกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบคุณชนะแล้ว
เราไปช่วงไหน
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันช่วงทอกครับไปครับ
แล้วก็ไปดูบทลงโทษด้วยอย่าลืม ไปครับ เข้าสู่ช่วงบทลงโทษนะครับบทลงโทษก็คือการกินน้ำคนละขวดแต่ไม่ใช่น้ำเปล่าแน่นอนครับทีมงานครับขอน้ำหน่อยฮะ
โอ้โห
น้ำเห็ดรสชาติเป็นยังไงผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆมีประโยชน์
หืม
กินเป็นไง ดีไปลุย เอาครับผมใครหมดเร็วนี่ไงเรียบร้อยครับพี่วินจะโดนอีกคนนึงขอทีมงานครับอีกคนนึง
ทีมงานมาแค่2 ขวด
โอเค
มันเหมือนแบบ เหมือนนมแต่แบบชงแบบอ่อนๆอะ
นมเหมือนนมนะ
ลมมันนิ่มกว่า
ลมมันนิ่มกว่า
มึงเอาตรงไหนไปแตะ
ไม่ผมพูดถึงกลิ่นนะ
โอเคนั่นคือบทลงโทษของเราครับผมมันกระจิบกระจอยมากๆนะฮะไปในสู่ช่วงอะไรดีต่อไป
ช่วงก็จำไม่ได้ช่วงท้องครับไปฮะ
ไปฮะ
ไม่รู้จะเท่
มุก
เอามุกเลย มาถึงช่วงท้อของเรานะครับวันนี้เป็นไงบ้างคุณ TongK กิจกรรมที่เราพามาเล่นโรลเลอร์เบลดวันนี้
สนุกครับ
เล่นครั้งแรกรู้สึกไงบ้างนอกจากคำว่าสนุกเนี่ย
ยาก
มันยาก
ก็เป็นประสบการณ์อีกหนึ่งอย่างแล้วกันแล้วก็เป็นประสบการณ์ของน้องตองด้วยเพราะว่าอยู่ปกติเนี่ยเขาก็อยู่บ้านอยู่แคมป์เนี่ยเขาก็นั่งเล่นเกม แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เปิดหนังดูจีบหญิงบ้างอะไรบ้างบางทีออกไปหาผู้หญิงอีกประมาณนี้ เรื่องของเราจะมาเจาะลึกนะครับผมผู้เล่น TongK นะสตรีมเมอร์ ครึ่งหนึ่งแต่ว่าเป็นนักแข่งเนี่ยเต็มตัวต้องบอกงี้
ก่อนที่จะเป็นนักแข่งเนี่ยเราเริ่มที่จะจับเมาส์เล่นเกมใน PC เนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
น่าจะ10 ขวบ
10 ขวบ
จับนม
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ไม่นมกล่อง
นมกล่อง
นมกล่อง
ใช่
คุณเนี่ยโอ้ยชักใบเรือเสียเขาเขียนนมกล่องคุณถามจับนม
โอเค
นี่มันก็ครบนมกล่องเนี่ยเริ่มกินแต่เมื่อไหร่ครับนมกล่อง
ถามว่าอะไรล่ะ
คุณรู้สึกไงกับตอนนี้ที่คุณได้ฉายาว่าเป็นแบบเป็นมือยิงที่หนึ่งในทัวร์นาเมนต์ฆ่าเยอะสุด
คือต้องบอกเลยว่า ลีกเนี่ยลีกสูงสุดของประเทศไทยเนี่ยเขาได้มาแล้ว2สมัยในการเป็น most kill คิดยังไงกับตำแหน่งนั้นว่าเฮ้ยเราได้มาเพราะอะไร
ถ้าเทพฟุตบอลนั่นคือดาวซันโวประจำฤดูกาล
ใช่
คุณรู้สึกไงบ้างครั้งนี้ครั้งที่2แล้ว most kill
มันอยู่ที่ทีมด้วยพี่ผมว่ามันถ้าทีมเราเล่นไม่ดีเราก็ไม่ได้ most kill
คุณเป็นคนหนึ่งที่มีชื่อในวงการ PUBG ค่อนข้างจะโด่งดังในเรื่องของการแบบโดนซื้อตัวไปในหลายๆทีม
ใช่
การปรับตัวของเราเนี่ยยากไหมอย่างเช่นย้ายจากทีมนั้นมาทีมนี้ย้ายจากทีมนี้ไปทีมนั้นอย่างเงี้ยต้องไปเจอเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าตัวผมพี่ผมว่าผมเข้ากับคนอื่นได้ง่ายพี่ วิธีการเล่นมันเหลือแค่ว่า เราต้องปรับเปลี่ยนลาย move ในส่วนที่เราไป ทีมต่างๆอีกพี่เพราะว่าบางทีมันลาย move ไม่เหมือนกัน
ครับ
ใช่อาจจะแบบ move ไปแล้วตัวเองตายได้เลย
มันมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่ผมดูโปรไฟล์คุณมาเขาบอกว่าคุณเคยร้องไห้กับการแข่งทัวร์นาเมนต์
ทำไมอ่ะ เอาอีตกมาเหยียบตีน
ไม่ใช่พี่คือแบบเหมือนเราได้พิสูจน์ตัวเองให้พ่อแม่รู้ครับว่า เล่นเกมมันก็แบบสามารถ หาตังค์เลี้ยงดูตัวเองได้ครับพี่
อันนั้นถือว่าเป็นแชมป์แรกไหมที่คุณร้องไห้
ใช่ครับแชมป์แรกเลยครับ
วินาทีนั้นอะไรมันถาโถมให้คุณต้องร้องไห้ออกมา
มันดีใจอะพี่ผมวิ่งขึ้นไปหาแม่บนห้อง
อ๋อ
ดีใจ
วิ่งจะวิ่งไปกอดแม่ใช่
แม่ว่าไงตอนนั้นคำแรกที่แม่พูดมา
แม่แบบ
ทำงานเถอะลูก
ทำงานเถอะลูก
หักมุมเลยยอม
อันนี้ผมขอถามนะอันนี้สำคัญมากนะคุณได้เงินรางวัลในก้อนนั้นมากี่บาทครับ แชมป์
ได้มา600,000พี่
600,000ต่อทีมคุณให้แม่ไหม
ยังไม่ได้ให้เลยครับพี่
กูว่าแล้ว
เดี๋ยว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 คุณเฟรมอารมณ์ส่วนตัวเนี่ย
เปล่า
หลังจากนั้น
หลังจากนั้น
ได้แชมป์อะไรต่อครับ
ไม่มีครับพี่มีแค่ได้ตั๋วไปเอเปก
ได้ข่าวว่าคุณได้รางวัล MVP ผู้เล่นทรงคุณค่าไม่เท่าไหร่ได้รางวัล
อ่ะ
Most Kill อีกผู้เล่นทรงคุณค่า MVP นั่นแหละ 10,000 Most Kill อีก10,000เป็น20,000
อ่ะ
ครับ
10,000นี่คนเดียวให้แม่ไหม กูเห็นครั้งที่แล้วไม่ให้ครั้งนี้ให้ไหมกูอยากรู้ วางแผนยังไงหลังจากสมมติ เราเนี่ยแข่งเกมไม่ได้แล้วเราจะไปทำอาชีพอะไรต่อไป
ตอนนี้คือ
สาระใช่ไหม
วางแผนไว้ว่าผมจะเปิดร้านชานมไข่มุกครับ
เอาอีกแล้ว เชื่อไหมว่าแขกรับเชิญที่มารายการเรานะเปิดร้านชาไปแล้วครึ่งหนึ่งอะ
ง่ายๆนะพี่วิน
เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ครับอยากให้คุณ
ฝากอะไร
TongK ฮะ ฝากช่องทางการติดตามหน่อยฝากผลงานฝากทีมตารางงานแล้วก็แล้วแต่ฝากคุณผู้ชมรายการ GREANGAMER หน่อยครับ
ก็ฝากติดตามทีม Magic Esport ด้วยนะครับทางแฟนเพจ Magic Esport ครับและตัวผม stream ที่ Twitch TV ครับTongK_ ครับ
ฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากเป็นนักกีฬาสปอร์ตอาจจะมีคุณเป็นไอดอลฝากอะไรถึงเขาหน่อย
อ่ะเชิญนะ
ถ้าอยากเป็นนักกีฬาสปอร์ตครับก็ผมอยากให้ฝึกฝน training อย่างสม่ำเสมอครับพี่แยกเวลาระหว่างการเรียนกับ การเล่นเกมครับพี่ใช่ครับเพราะว่ามันช่วยได้เยอะครับพี่
ครับ ก็ประมาณนี้ก็คือเขาจะบอกว่าการเรียนก็อย่าทิ้งส่วนสิ่งที่คุณอยากทำก็ทำมันต่อไปแบ่งเวลาให้ดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการเล่นเกมเป็นอาชีพได้แล้ว
ครับ
บางคนเอาเวลาที่เป็นเวลาว่างเนี่ยไปทำอย่างอื่นโดยที่อาจจะแบบเปล่าประโยชน์ไปเลยก็ได้แต่บางคนอาจจะมาทำในเรื่องของการเล่นเกมซึ่งผู้ใหญ่จะมองว่าเฮ้ยมันเปล่าประโยชน์แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากนะครับถ้าเกิดคุณโตขึ้นคุณฝึก
ครับผม ใช่
skill play ถึงคุณจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตอย่างคุณ
ครับผม
TongK ด้วยฮะวันนี้ขอบคุณคุณ TongK มากนะครับขอบคุณครับแล้ววันนี้ขอบคุณสถานที่ของเราด้วยนะครับให้เราได้มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ฮะกับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
Roller Dome นะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นที่ที่เราอยู่นี่คือ
ครับ
The Emporium สุขุมวิทนะครับแต่ว่าเขามีหลายสาขาครับไม่ว่าจะเป็นเมเจอร์ปิ่นเกล้าเมเจอร์นนทบุรีแล้วก็ลาดพร้าว101นะครับเพราะฉะนั้นใกล้ที่ไหนอยากจะออกกำลังกายแบบนี้ชอบเล่นโรลเลอร์เบลดในสมัยก่อนตอนนี้หาที่เล่นยากก็ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นฮะแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับก่อนที่เราลาจากกันไปครับใครที่อยากได้ของรางวัลใกล้เข้ามาทุกทีแล้วกับรางวัลใหญ่ของเราฮะกับหูฟัง
ขอบคุณครับ
Sennheiser ที่ต้องบอกว่ามูลค่าหลักหมื่นเพราะว่าเดือนนี้นะครับเป็นเดือนครบรอบ
ผม
Happy Anniversary 9 ปีของสปอนเซอร์หลักของเรา RB88 คนที่อยากได้ทำตามกติกาของคุณเฟรมฮะ
ดังนี้นะครับผมแค่กดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดไลค์เพจเกรียนเกมใน Facebook กดแชร์ลิงก์คลิปนี้ออกไปแบบสาธารณะครับผมติดแฮชแท็ก RB88 RB88 eSport RB88 Thailand นะครับผม
ครับ
แล้วแคปหน้าจอครับส่งมาที่ Line @เกียน_เกมนั่นเองแค่นั้นเอง
ครับ
รอรับรางวัลอยู่บ้านแบบเฉมๆ เปิดแอร์เย็นมา
วันที่ 1 กันยายนนี้นะครับเราแจกแน่นอนฮะของรางวัลแจ็คพอตของเรารายการ GREANGAMER นะครับติดตามให้ดีฮะเราแจกหูฟังกันอย่างแน่นอนฮะแล้วพบกันใหม่กับรายการ GREANGAMER วันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยเกรียนเกมเฮ้ยเกรียนเกมเฮ้ยเกรียนเกมเฮ้ย
เย็นเกม
ชีวิตจริงมีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับพี่
ถามหน่อยอันนี้ถามจริงๆเลยมีช่วงที่แบบให้การให้กำลังใจของแฟนเราเนี่ยให้กำลังใจเราด้วยคำพูดยังไงบ้างให้กำลังใจยังไง
ก่อนที่คุณจะพูดคุณลองพูดแทนก่อน
สู้ๆนะเธอขอให้ชนะนะวันนี้
ไอ้เหี้ยทีนี้มาดี
กลับมาแล้วจัดให้ดอกหนึ่ง แล้วแฟนคุณพูดว่าไง
ไม่เขาก็บอกว่าสู้ๆนะเต็มที่นะคะอย่างเงี้ย
กลับมาจัดไหม
ไม่เดี๋ยวบอกมีรางวัลให้
อยากชอบ
ไอ้คือพาไปกินข้าวพาไปเลี้ยงข้าวในพวกนี้
ไปดูหนังเนี่ยเขาชอบไง